สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับเด้อ FC นิลุย ชาแนลทุกคนนะครับผม ณ ตอนนี้ เดี๋ยวอัปเดท อาการสู่ฟังนะครับผม วันพฤหัสที่ 17 นะครับผม เมื่อเช้านี้ได้เข้าไปเบิ่งแล้ว ได้เข้าไปเยี่ยมอยู่แล้ว กะซื่นดีพี่น้อง กะซื่นดี กะถอดอะไรแล้ว ถอดเหล็ก ถอดเหล็กตรงสะโพกออกแล้วเมื่อเช้า ถอดเหล็กสะโพกออกแล้ว ถอดเหล็กออกแล้ว แต่ว่ามีไข้พี่น้อง มีไข้ ยังบ่ได้ผ่า ยังไม่พร้อมผ่านะครับผม กะปอดนี่กะดีขึ้นแล้ว ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ตอนนี้คือมีไข้มาแทรกซ้อนนะครับผม มีไข้มาแทรกซ้อน แล้วก็นางก็เขียนคือเก่าแหละครับ เขียนใส่กระดาษ ก็ถามแม่ ถามแม่เพิ่นว่ายายกินข้าวแล้วบ่นะ ถามแม่เพิ่น ถามแม่ตอบ แล้วก็เขียนว่า ถามผม คิดฮอดบ่นะ ถามตอมนะ เลยว่าคิดฮอด คิดฮอดตลอดเลย ก็อยู่นำกันตลอด อยู่นี่ อยู่ข้างนอกนี่นะ คิดฮอด
บ่ได้ไปไสเด้
บ่ได้ไปไส พอได้คิดฮอดฮักตลอด บอกเพิ่น สักพักหนึ่ง เฮ็ดมือ กำมือ กำมือ กำ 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 เป็นหยัง เป็นหยังอีกเนาะ ก็ว่า ก็บอกไปเยอะ นั่นก็ เข้าหนึ่งเขียนใส่กระดาษว่า ตด เพิ่นว่า เพิ่นตด
<laughs>
โอ้ยเนาะ ว่า หัวบัดนี้ ยิ้มบัดหัว
เออ เออ
หัวขวัญ
ก็คือน่าจะเซาเจ็บแล้วหม่องที่ขาเนาะ ขาที่ว่าถ่วงไว้ 8 กิโลอะ เป็นไง
นี่ก็เจาะขานี่นะ เจาะขา โทษนะครับ เจาะตรงนี้ เจาะตรงขา ตรงขากะถ่วงเหล็ก เพิ่นก็หนักหม่องหั้นละ เจ็บหม่องหั้นละ เพราะเพิ่นมีไข้แทรกซ้อนมา
มัน
ก็เลยบ่ได้ผ่า
ไข้ขี้บาดเนาะ
ไข้ขี้บาด เลยบ่ได้ผ่า และเมื่อกี้นี่ล่าสุดช่วงเที่ยงๆ เมื่อกี้นี่ บอกเที่ยงเนี่ย คืองดเยี่ยม
หมอมาเยี่ยมไม่เข้าเลย
ไม่ให้เข้าเลย ให้แนมเบิ่งในกระจก แล้วก็เขียนใส่กระดาษไปเอา ให้หมอเข้าไปให้มาอ่าน นางก็เขียนออกมาว่า ไปเบิ่งให้แหน่ ไปเฮ็ดอิหยังผิดอยู่บ่ คือฝันบ่ดี นางว่า
อ๋อ ฝันบ่ดี
แบบนอนบ่ได้เลย แบบฝันไม่ดีหรือเปล่า หรืออิหยัง คือเป็นหยัง เฮ็ดหยังผิดบ่ นางก็ว่าหม่องหนึ่งนางเคยไปเฮ็ดอยู่ ผู้กายสิงห์ เป็นเฮ็ดให้เบิ่งเด้อเฮ็ดหยังผิดบ่แต่ว่าไปถ่ายไปหยังเพิ่นก็ขอขมาขอหยังเพิ่นอยู่ก็ขอหลวงพ่อนำเพิ่นก็ขออยู่เพิ่นก็เฮ็ดก็ถ่ายมา แต่เพิ่นเป็นห่วงหม้องหั้น
อ๋อ
ตอนนี้แม่กับพี่หญิงพี่หยังก็ไปเฮ็ดให้อยู่ ไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่
ประมาณว่าไปเฮ็ดหยังผิดที่ผิดทางโดยบ่รู้ตัวอยู่บ่ประมาณนี้มั้งเนาะ
ก็เลยไปส่งไปดูหมอเบิ่งว่า
อ่า
อันน่ะเพื่อความสบายใจของเพิ่นเนาะเพิ่นคิดไปอายุเพิ่นคิดไปเพื่อความสบายใจของเพิ่นนะครับผมก็เลยให้แม่ไปเฮ็ดให้เบิ่งแล้ว เพิ่นไปฟ้องหม้องหั้นล่ะเพิ่นว่านอนบ่ได้นอนไปก็มีแต่คิด มีแต่ฝันว่า อิหยังเก่าๆอิหยังนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ฝันเรื่องเก่าๆซ้ำ
ฝัน นอนบ่ค่อยได้อะนะ
อ่า
เลยไปเฮ็ดให้ณตอนเมื่อกี้นี้นะครับผมตอนนั้น แล้วก็มื้อเช้านี่ หมอใหญ่โทรมาบ่หมอกระดูกบ่
แม่นหมอกระดูกโทรมาหาคุณนายเยา
หาเจ้าหญิง
หาทั้งสองแหละผู้นั่งฟังกัน
อ๋อแต่ผมบ่ได้รับสายนะ
อ่า
ก็บอกเพิ่นฟังได้ว่าจั่งนี้ก็
พอดีหมอโทรมาเช้าเป็นหมอกระดูกเนาะครับเนาะหมอกระดูกแทน
หมอกระดูกโทรมาว่า
หมอโดยตรงของเพิ่นนี่แหละ
หมอโดยตรง
โทรมาเรื่องผ่าตัดก็โทรมาคุยกับญาติเว้าให้ญาติฟังนี่แหละว่า คือการผ่าตัดนี่ มันก็เป็นการผ่าตัดใหญ่ เสี่ยงก็ต้องพร้อม ก็ ร่างกายของคนไข้ต้องพร้อมเต็มที่
ต้องพร้อมเต็มที่ต้องใช้เลือดหลาย
ต้องพร้อม 100%ต้องใช้เลือดหลายก็คือต้องไผมีบริเลือดกรุ๊ป A ก็ มาบริจาคก็มาบริจาคได้ตลอดเพื่อ
บริจาคได้ ณตอนนี้
บริจาคให้คุณนิลุย ชาแนล นี่ล่ะ
นะครับผมแต่ตอนนี้เขารับบริจาคได้ประมาณ10 20 กว่าคนแล้ว
ครับผม
ประมาณ20คนแล้วรวมเขานำ
เดี๋ยวเราสิเฮ็ดคลิปขอบคุณอยู่เนาะเฮ็ดคลิปขอบคุณอยู่ทีหลัง
เดี๋ยวจะคลิปขอบคุณที่หลังแบบ
ครับ
จะเรียงให้นะครับผมจะลงเพจลงอย่างที่หลัง
อ่า แล้วก็หมอก็บอกว่า อีกประมาณ วางแผนไว้ก็คืออีกแผนไว้ประมาณ 4-5 มื้อ
ประมาณ
จองห้อง
แม่นจองห้องผ่าตัดไว้
ผ่าตัดไว้
ปกติว่าสิผ่าว่าเมื่อคืนนี้เพราะว่า
อ่า
มีคนมาคลอดลูกก่อน
อ่า
คนท้องแฝด
อ่า
ก็เลยพาให้เพิ่นก่อน
อ่า
ก็พอดีกับเพิ่นไข้พร้อม
อ่า
ก็เลยบ่ได้ผ่า
ครับผม
แล้วหมอใหญ่ประมาณ 5-6 คนประชุมกันแล้วว่า
อ่า
วางแผนกันเอาแบบถึงที่สุดเลยหมอพอออกมันก็กำชับมาว่า ให้ดูแลถึงที่สุดให้ดีที่สุดนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ก็เป็นจังบุญอยู่คนใส่เต็มที่แต่ว่า
แม่นแม่น
การผ่าตัดนี้อาจจะไม่สำเร็จ
ก็คือมักจะเบ็ดนี่หมายถึงว่า
ก็คือว่า
ยังผ่าบ่แล้วนะ
ผ่าบ่แล้ว
มันเป็นเคสใหญ่หมอบอก
เคสใหญ่ยันเสียเลือดหลายยัน
คือย้านผู้ป่วยบ่ไหว
คนป่วยบ่ไหว
ก็ต้องหยุดซะก่อนแล้วก็เอาเข้ามาห้องใส่
ใส่ของช่วยหายใจก่อน
อ่า ท่อช่วยหายใจซะก่อน
ออกซิเจนก่อน
เพราะว่ามันเป็นเคสหนัก
บางที่ก็ ก็บางทีซื้อครับบางที่ก็อาจจะสำเร็จก็ได้กับบ่เนี่ย
หมอสิเฮ็ดเต็มที่
แต่เพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่
หมออยากให้หมอแค่ต้องการให้ร่างกายของคนไข้เต็มที่ตอนนี้เต็มฟิตปั๋งเต็มที่พร้อมที่จะผ่า แค่นั้นหมอบอกนะครับ ก็คือ
คือ
มันต้องใช้เลือดหลายเสียเลือดหลายบริเวณนั้นมันมีเส้นเลือดหลายนะ
มันอยู่จุดเสี่ยงแล้วก็เส้นเลือดใหญ่เส้นหยังมันหลาย
มันผ่ายากแล้วก็ต้องเรียงกระดูกใหม่
มันผ่ายาก ก็ต้องใช้ อาจารย์หมอ
เขาผ่านำ
ต้องผ่าให้นะครับ
แม่นครับ
ต้องใช้เวลา แล้วคนต้องเข้มแข็งต้องพร้อมอีหลี
แม่นร่างกายต้องพร้อมจิตพร้อมด้วยจิตใจพร้อมเด้
ต้องพร้อมอีหลี ประมาณ 4-5 อีกวันอีก5 มื้อเห็นบ่เพิ่นว่าวันนี้
เพิ่น วางแผนไว้
วางแผนไว้ประมาณ5 มื้อประชุมกันแล้วประมาณอีก5
ที่หา
มื้อ นะครับผม
ถ้าร่างกายคนไข้ไหวก็คือสิผ่าตัดเลย
ถ้าร่างกายคนไข้ไหวก็จะพร้อมผ่าตัดเลย
คือเหตุที่หมอเพิ่นโทรบอกให้ญาติรู้ก็คือว่านี่ล่ะอาการเสี่ยงก็คือว่าถ้ามันลางเที่ยก็ถ้าผ่าบ่สำเร็จก็คือเลือดออกหลายโพดต้องหยุดก่อน
อืม
บ่แม่นว่ามาผ่าบ่ได้หมายถึงว่าถ้าเลือดออกหลายปุ๊บหมอต้องหยุดก่อนหยุดไว้ก่อน
อืม แล้ว
ค่อยวางแผนผ่าทีหลัง เพราะว่ามันใกล้เส้นเลือดมาก
อันนี้ แม่นครับผม
หมอวางสิ
ตอนนี้ก็มาพักกินข้าวพี่น้องมาพักกินข้าวตอนนี้ก็นั่งกินข้าวสั่งอาหารอยู่
ครับผม
ก็อาจจะเสียงดังนิดจักหน่อยนะพี่น้องเด้ออย่าว่ากันอาจจะเสียงดังรำคาญแน่ก็อดฟังกันเนาะพี่น้องเพราะว่า
เฮาไปไทยในข้างในเนาะ
เพิ่นบ่ให้ถ่ายในโรงพยาบาล
เฮาก็ยัง
ก็ทำใจได้ไหมพี่น้องก็ บ่ว่ากันเพราะว่าเพิ่นเขาก็มากินของข้างนอก
ครับผม
ตอนนี้แม่กับพ่อหญิงกับอันพ่อเย้าก็ไปเฮ็ด ไปหา
ไปวัดบ่คือไปวัดเนาะไปหาส่งลากส่งลากส่ง
ไปวัดไปดู ไปส่งไปหยังเบิ่งละแนวใด
ไปส่งเบิ่งให้เพิ่นต้องการนะ
แนวใดไอ้ แนวอายุเพิ่นบอกมาเมื่อกี้นี่ว่าไปเบิ่งให้แหน่ก็เลยเพิ่นต้องการก็เลยไปเฮ็ดให้เพิ่นให้มันแล้วให้มันสวงนะครับผม
ครับผม
ครับตอนนี้ก็อยู่หน้าโรงพยาบาลก็เสียงดังแหน่จักหน่อยก็สั่งข้าวอยู่กินอยู่
เพิ่น พู ดถึงคุณยุ้ยเพิ่นมีเส้นเรื่องนี้เนาะเท่าที่ FC ของคนนี้ด้วยหูแหละเพิ่นมีเส้นเรื่องนี้
แม่น
เพิ่นมีเส้นเรื่องเพิ่นก็เคยเว้าเรื่องผีเรื่องหยังเนาะเพิ่นก็มีเส้นเรื่องนี้เด้พี่น้องเรื่องลี้ลับพวกนี้เพิ่นมีเส้นนะ
แม่น เพิ่นเป็นห่วงหม้องเพิ่นไปไทยนั่นล่ะเพิ่น สิใส่กระโจมเอิกหรือว่าใส่อิหยังดูบ่ดีบ่หรือสถานที่เก่าๆอิหยัง
คือจั่งใด
แต่ว่าก็ขอขมาแล้วหม้องหั้นก่อนสิถ่ายแล้วก็ขอพระแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับแต่เพิ่นบ่สบายใจเพิ่นนะครับ
ก็คือว่าไปส่งมาแล้วก็รู้ว่าเป็นหยังเนาะก็ไปแก้ถูกจุด
ก็เลยไปแก้ให้มันแล้วให้มันสวงให้มันสวงใจเพิ่น
มันแก้ถูกจุด
ให้มันแก้ถูกหม้องถูกบ่อนให้มัน นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพี่น้องโอ้ยบ่ายแล้วบ่ายแล้วบ่ายแล้วตอนนี้ไม่รอกินข้าว
อีกอย่างหนึ่งกำลังใจขอกำลังใจจาก FC โลด
แม่นก็ขอบคุณ
ส่งมาครับคิดฮอด
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจบ่ว่าทางไกลทางไกลหรือว่าคนบริจาคเลือดแล้วหรือว่ายังไม่บริจาคก็อย่า
ครับ ส่งกำลังใจมาโลดครับ
ขอแค่กำลังใจก็ดีใจแล้วครับผม
มันเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นแต่ว่ามันดีสุดเด้กำลังใจนี่
ก็บอก แม่นขอบคุณดีๆขอบคุณทุกๆกำลังใจ เรื่องนี้ไผก็อย่ามันเกิดหรอกพี่น้องมันเกิดแล้วเขาต้องเฮ็ด
ต้องแก้ครับผม
แก้ไปตามสถานการณ์ตาม
เฮ็ดให้ดีสุด
เฮ็ดดีที่สุดที่เราเฮ็ดได้แม่นบ่
ทุกทางทุกคนแม่นครับ
แม่นๆๆขอบคุณหลายๆขอบคุณ หมอในนี่ก็หลายคนอยู่ FC แล้ว ผู้ช่วยหมอเป็นหมอแล้วเป็นพยาบาลอยู่นี่ก็หลายคนอยู่ก็เพิ่นก็ถามไถ่ว่าเดินไปมาก็ถามว่าเป็นจั่งใดแหน่น้องทอมเป็นจั่งใดแหน่ก็ ถือว่ามีคนรู้จักนะครับผมก็ยังดีก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณจากใจจริงครับผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
FC ก็หลายเนาะอยู่ในโรงพยาบาลเนาะเพิ่นก็มาถามไถ่
แม่นแม่นครับ FC ก็หลายอยู่
วันนี้ถ้า FC จะมาเยี่ยมนะครับเนาะก็คือตอนนี้ก็คือต้อง
ตอนนี้คืองดเยี่ยมก่อนนะครับผม
เขียนเป็นข้อความไว้ข้างหน้าห้องเนาะ
เขียนใส่กระดาษไว้ว่า ผู้นั้นผู้นี้ว่าจังไดก็ให้เพิ่นอ่านเอา
ครับผม
บ่ว่าไผทั้งสิ้นผมหรือว่า
ผู้ใดก็ช่าง
แม่หรือว่าไผก็บ่ให้เข้าเด้บ่ให้เข้าเพราะว่า
ก็คือกันเชื้อโรคเนาะเชื้อเพราะว่าเพิ่นไข้นะ
พ อระวังกันระวังว่าย่านติดเชื้อหลายกว่านี้ย่านเพิ่นนำเชื้อไปหาเพิ่นย่านนำมันคนป่วยเพราะว่าเพิ่นร่างกายเพิ่นก็ ย่านติดรับเชื้อไว้นะ เพราะว่าเพิ่นต้องแข็งแรงที่จะพาได้ต้องแข็งแรงเติบ
ต้องเต็มที่
ต้องเต็มที่
100% น่ะร่างกาย
ตรงที่ปอดนี้ที่เลือดออกที่ว่าปอดแตกนี่ก็ดีขึ้นจักหน่อยอยู่ก็บ่ถึงกับรุนแรงเนาะก็ถือว่าดีณตอนนี้คือ ขาดอิหยังว่าเพิ่นว่าให้มันคงตัวก่อนอยู่ในน่ะเป็นอิหยังครับ
ภาวะบ่
เกี่ยวกับภาวะอิหยังครับผมมันภาษาหมอไหมมันเว้าบ่เป็นพี่น้องเว้าบ่เป็น
ครับผมครับผม
คือเอาเป็นว่าแบบว่าให้มันลงตัวนะให้มัน แข็งแรงก่อนนะพี่น้องเนาะให้มันแข็งแรงให้มันลงตัวก่อน
ครับผม
ว่ากันเถอะ ภาษาหมอ บอกบ่เป็นพี่น้องว่าบ่เป็น
อ่า
นั่นล่ะตรงนั้นล่ะให้มันโอเคก่อนให้มัน ลงตัวให้มัน ครบทุกอย่างให้เลือดพร้อมหัวใจพร้อมแบบให้มันลงตัวประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่คิดแนวใด มีคำเดียวแล้ว
ขอบคุณหลายๆครับ
แม่นขอบคุณจากใจจริงนะพี่น้อง
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนี่แหละ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวสิอัปเดตให้ลงอีกนะผมสิอัปเดตลงให้อีก
เรื่อยๆทุกมื้อแหละ
ให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วก็สิเอาลงขอบคุณผู้ที่มา
บริจาคเลือด
บริจาคเลือดนำก็สิเอาลงเพจลงหยังให้พี่น้องเบิ่งนะผม
เราติดตามครับเนาะเราติดตามเนาะ
บ่ว่า ทางไกลทางไกลบางคนก็บริจาคทางต่างจังหวัดก็มี
ครับ
ลงรายนามชื่อก็มีนะครับพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็ นี่แหละ มีหยังหลายก็ขอบคุณอย่างเดียวพี่น้องรอชมคลิปหน้าความเคลื่อนไหวจังไดเดี๋ยวสิอัปเดตลงให้เรื่อยๆอาการลงเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้จบไปสักนิดก่อนพี่น้องเพราะว่ากินข้าวกินน้ำก็สิ
รายงานให้ฟัง โอเค
ไปหาคนนั่นที่บริจาคเลือดก็โทรมาเรื่อยๆอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้จบไปสักนิดก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณหลายครับ
เขาเจ้า